สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปพิเศษซึ่งสมายจะมาพูดถึงข้อควรระมัดระวังต่อแต่ละลัคนาราศีที่คุณจะต้องพึงรอบคอบนะคะ ระวังอย่าให้เรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นในระยะช่วง2สัปดาห์สุดท้ายของเดือนเมษายนปี 2568 นี้นะคะ แต่ละลัคนาราศีจะต้องพึงระมัดระวังเรื่องใดพยายามปรับหรือว่าพยายามรอบคอบในเรื่องใดเรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 เมษายนจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมโดยประมาณค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ดวงชะตาของคุณจะรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจนในช่วงกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมา นั่นก็คือตั้งแต่วันที่ 14 เมษายน ปี 2568 นะคะ เนื่องจากในวันที่ 14 นี้เป็นวันที่ดาวพระอาทิตย์ดาวแห่งพลังงาน ดาวแห่งไฟ ดาวแห่งความเป็นหนึ่ง ดาวแห่งชัยชนะ ได้ทำการโคจรยกย้ายมาสถิตทับลัคนาราศีเมษค่ะ และการมาของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้นะคะ ก็ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งเป็นมหาอุดด้วย นี่จึงถือว่าเป็นแรงกระเพื่อมขั้นที่หนึ่งที่ชาวลัคนาราศีเมษมีโอกาสได้ประสบพบเจอนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับอิทธิพลจากดาวดวงนี้ค่ะแล้วก็ต้องอธิบายอย่างนี้นะคะว่าการมาของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้ยังส่งแรงกระเพื่อมไปยังดาวพระอังคาร ซึ่งดาวพระอังคารก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษ ดาวพระอังคารจากเดิมนะคะได้ตำแหน่งเป็นนิจนะก็กลายเป็นนิจพังคะราชาโยก ไม่พอเท่านั้นดาวพระอาทิตย์ยังส่งผลกระทบต่อดาวดวงอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ ดาวพระศุกร์ได้โคจรร่วมกันกับดาวพระราหูอยู่ที่ราศีมีนอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตา แล้วก็มีดาวพระพุธโคจรเข้ามาสมทบด้วยเมื่อวันที่ 11 เมษายนนะคะ ดาวพระศุกร์และดาวพระราหูนั้นถือว่าเป็นดาวแห่งความลุ่มหลงมัวเมากิเลสตัณหาความอยากได้อยากมีความสวยงามความสวยหรูส่วนดาวพระศุกร์และดาวพระพุธก็ถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุน้ำค่ะเมื่อโคจรมาร่วมกันอยู่ที่ราศีมีนอยู่ในเรือนวินาศนะคะก็อาจจะส่งผลดีในด้านของเสน่ห์โดยเฉพาะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์ก็จะมีความเฮงความปังอย่างมากเลยทีเดียวค่ะในขณะที่ดาวแต่ละดวงได้ทำหน้าที่ของ ตัวเองนั้นนะคะชาวลัคนาราศีเมษสิ่งที่สมัยก็อยากจะฝากเตือนฝากบอกกันนะคะว่ามันมีจังหวะที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังอยู่ไม่น้อยพยายามหลีกเลี่ยงอย่าให้ปัญหาเหล่านี้มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเมษายนนะคะสำหรับประการแรกเลยที่สมัยจะมาเตือนชาวลัคนาราศีเมษเรื่องแรกก็คือเรื่องการรับปากการพูดจาการตกลงการทำสัญญาเอกสารเงื่อนไขต่างๆชาวลัคนาราศีเมษจะต้องคิดพิจารณาทุกอย่างให้รอบคอบ ไม่ว่าใครมารับปากกับคุณหรือคุณไปรับปากกับใครนะคะมันอาจจะมีบางคนที่ผิดคำพูดไม่ทำตามที่พูดนะคะยกตัวอย่างเช่นหากชาวลัคนาราศีเมษไปรับปากกับคนอื่นนะคะไปรับปากแล้วดิบดีปรากฏว่าสุดท้ายคุณไม่ทำตามที่พูดคนคนนั้นจะมาทวงถามมาทวงถึงคำพูดที่คุณเคยได้ให้คำมั่นสัญญาไว้ และถ้าคุณไม่ทำตามที่คุณพูดนะคะมันจะทำให้คุณเสียเครดิตเสียความน่าเชื่อถือไปหรืออาจจะเกิดผลเสียจากการที่คุณเคยพูดเคยให้คำมั่นสัญญานั้นไว้ก็ได้ นะรวมไปถึงการเซ็นเอกสารสัญญาต่างๆในระยะนี้ถ้าจะต้องมีการหยิบปากกามาเซ็นหรือว่ามาลงนามอะไรนะชาวลัคนาราศีเมษคุณจะต้องพึงระมัดระวังและรอบคอบให้ดีเพราะว่าการเซ็นการตกลงเงื่อนไขข้อผูกมัดพันธสัญญาต่างๆมันจะมีผลต่อตัวคุณแม้บางทีมันอาจจะยังไม่ได้รับผลกระทบอย่างชัดเจนในระยะนี้แต่ในอนาคตข้างหน้ามันก็มีโอกาสที่จะส่งผลต่อตัวคุณเพราะฉะนั้นพยายามทำทุกวันนี้ด้วยความระมัดระวังและรอบคอบจะดีกว่านี่คือสิ่งที่สมัยอยากจะเตือนชาวลัคนาราศีเมษเอาไว้นะคะ ไม่ว่าคุณจะ อยู่ในส่วนของเป็นผู้รับผลประโยชน์หรือว่าเป็นผู้ให้ผลประโยชน์เงื่อนไขข้อตกลงสัญญาต่างๆต้องดูให้ดี ต้องอ่านรายละเอียดให้ชัดเจนนะคะการร่วมหุ้นร่วมทุนการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มการมี partner คู่ค้าคู่สัญญาก็ต้องพึงรอบคอบด้วยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะนี่คือสิ่งที่อยากจะเตือนกันเป็นเรื่องแรกค่ะ สำหรับประการที่2นะคะสิ่งที่ต้องพึงระมัดระวังพยายามอย่าให้เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเมษายนปี 2568 จริงๆเนี่ยเริ่มระมัดระวังตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปได้เลยนะคะ ในจังหวะนี้ดาวพระพุธดาวพระศุกร์โคจรมาร่วมกันอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตา คุณต้องระมัดระวังการทำของหายการหลงหลงลืมลืมดาวพระศุกร์เมื่ออยู่ในเรือนเสียนะคะมันมีเกณฑ์เสียเงินไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องดาวพระพุธเมื่อมาอยู่ในเรือนเสียมันมีเกณฑ์หลงลืมตกหล่นผิดพลาดทำของหายนะคะหรือบางทีเราซื้อของอะไรมาแล้วมันได้ของไม่ตรงปกมันมีความผิดพลาดคาดเคลื่อนเกิดขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆนะถ้าเกิดว่าคุณได้ไปหยิบยืม อุปกรณ์เครื่องใช้ของใครมานะอย่างเช่นคุณไปยืมไดร์เป่าผมเพื่อนมาแล้วกันนะคะเอ้ยขอใช้ไดร์เป่าผมหน่อยเอามาเป่าผมหน่อยปรากฏว่าไดร์เป่าผมนั้นมันไม่ได้พังอะไรนะคะตอนที่เพื่อนคุณใช้เนี่ยแต่พอคุณเอามาใช้เปิดใช้งานไปได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละอยู่ดีๆพังคุณต้องรับผิดชอบซ่อมให้เพื่อนซื้อใหม่ให้เพื่อนก็ว่ากันไปหรืออาจจะมีความรู้สึกตะขิดตะขวงใจต่อกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่แหละค่ะมันเป็นจังหวะที่หวยมาออกที่คุณน่ะนะมันเหมือนกับว่ามันมีของเสียของพังเกิดขึ้นมันมีเรื่องคาดไม่ถึงเกิดขึ้นมันมีเรื่องจุกจิกเรื่องเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นของหายกุญแจรถหายกระเป๋าสตางค์หายบัตร ATM หายบัตรเครดิตหายอะไรก็ว่ากันไปนะหรือบางทีของที่คุณใช้งานอยู่เป็นประจำวันที่คุณจำเป็นที่จะต้องใช้มันต้องหยิบมันออกมาปรากฏว่ามันเสียอะไรอย่างเงี้ยนะคะรวมไปถึงอุปกรณ์เทคโนโลยีอุปกรณ์โทรศัพท์ iPad โน้ตบุ๊กต่างๆด้วยที่จะมีเกณฑ์ชำรุดผุพังในระยะนี้ก็ต้องระมัดระวังให้มากนะคะแล้วพอมันเสียชำรุดผุพังลำดับต่อมามันเกิดอะไรขึ้นก็คือคุณจะต้องใช้จ่ายเงินในการซ่อมแซมเสียเงินในการทำนุบำรุงรักษาหรือต้องซื้อใหม่มาทดแทนมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะจึงอยากมาบอกมาเตือนชาวลัคนาราศีเมษเอาไว้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังนะเพราะดาวพระศุกร์เป็นดาวตัวแทนเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะอาจจะมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องใช้จ่ายไปกับการแก้ไขปัญหาใช้จ่ายไปกับการซ่อมของเสียของพังค่อนข้างเยอะนั่นเองค่ะ ประการที่3ค่ะประการต่อมาสิ่งที่ชาวลัคนาราศีเมษจะต้องพึงระมัดระวังและรอบคอบให้มากนั่นก็คือเรื่องความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะคะเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันยังไม่แน่นอนนะยังมีความผันผวนอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่มีคู่หรือไม่มีคู่ก็ตามคนที่ไม่มีคู่จะมีความผันผวนอย่างไรหากคุณกำลังเปิดใจหากคุณกำลังเรียนรู้ดูใจกับใครบางคนอยู่มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกตะขิดตะขวงใจไม่สบายใจรู้สึกอึดอัด และสำหรับใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วอันนี้จะยิ่งเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าจะมีปัญหามีการทะเลาะเบาะแว้งมีปากเสียงนะคะบางคู่ถึงขั้นลงไม้ลงมือนะ แต่สำหรับบางคู่ก็อาจจะทะเลาะกันรุนแรงนะคะบางคู่ก็อาจจะต้องแยกทางกันแบบเหมือนกับว่าไม่ถึงขั้นว่าเลิกราแต่เหมือนต้องแยกกันอยู่สักพักอะต้องต่างคนต่างทำใจต่างคนต่างอยู่กับตัวเองก่อนคิดทบทวนก่อนมันมีฟีลนี้เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษต้องพยายามใจเย็นๆ ถึงต้องบอกต้องย้ำต้องเตือนว่าอย่าทำอะไรด้วยความหุนหันพลันแล่นนะคะใจเย็นๆให้มากในช่วงนี้นะคะ เป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเพื่อต้อนรับการโคจรโยกย้ายของดาวใหญ่ในเดือนหน้า ดังนั้นคุณพยายามอย่าให้ปัญหาเหล่านี้มันเกิดขึ้นนะ มันอาจจะส่งผลกระทบต่อทางด้านจิตใจ สมาธิแล้วก็การกระทำบางอย่างของคุณด้วยนะคะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษชาวเมษท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ